Jurassic Park ภาคที่ สาม สำหรับตัวละครในภาค สาม นี้นะครับ เรื่องราวจะกลับมาอยู่ที่ดรอลันแกลนพระเอกจากภาคหนึ่งแล้ว เขายังเป็นนักโบราณคดีอยู่เหมือนเดิม โดยคราวนี้ดรแกลนจะมีผู้ช่วยที่เป็นลูกศิษย์ของเขามาด้วย คือบิลลี่เบรนแนนและตัวของเอลลี่แซดเลอร์ที่อยู่ในภาคหนึ่งตอนนี้ เธอจะไม่ได้มาร่วมผจญภัยด้วยแล้ว เพราะว่าเธอนั้นแต่งงานมีลูกเรียบร้อยแล้ว ตัวละครหลักตัวละครอื่นๆนะครับที่จะมีอยู่ในเรื่องก็คือพอล อแมนดา และเอริก สามคนนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเคอร์บี้ เขาอ้างตัวเองว่าเป็นมหาเศรษฐีที่ชอบการผจญภัย โดยพอลและอแมนดาเป็นคู่สามีภรรยานะครับ มีลูกอีกหนึ่งคนชื่อว่าเอริก นอกนั้นก็จะมีทหารรับจ้างอีก สาม คนนะครับ ที่ครอบครัวเคอร์บี้นั้นเขาจ้างมาก็ได้แก่ยูเดสกี้ คูเปอร์ แล้วก็แนช โดยเรื่องราวของภาค สาม นะครับ จะ set up ขึ้นเป็นเหตุการณ์ สี่ ปีหลังจากเรื่องราวใน The Lost World ในตอนนี้ดรแกรนต์ก็กลับไปขุดหากระดูกไดโนเสาร์เหมือนเดิม ส่วนเอลลี่แซดเลอร์ตอนนี้เธอแต่งงานแล้ว และกลายเป็นเอลลี่เด็กเลอร์นะครับ เธอไม่ได้ทำงานร่วมกันกับดรแกรนต์อีกต่อไป แถมยังมีลูกแล้วด้วย ตัวของดรแกรนต์เองก็มีงานบรรยายทางวิชาการครับ ซึ่งในงานที่ดรแกรนต์ไปบรรยายนั้น มีการถกเถียงกันนะครับว่าควรจะมีการไปศึกษาไดโนเสาร์ที่เกาะที่พวกมันอยู่หรือเปล่า ควรมีการแก้กฎหมายรัฐบาลควรจะ take action อะไรไหม และมีคำถามหนึ่งที่ถามถึงดรแกรนต์ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาจะกลับไปศึกษาไดโนเสาร์ที่เกาะแห่งนั้นหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของดรแกรนต์เท่มากเลยนะครับ ดรแกรนต์บอกว่าไม่มีอำนาจใดจากบนสวรรค์และผืนโลกนี้ จะทำให้เขากลับไปที่เกาะแห่งนั้นได้ การประชุมวิชาการเป็นอันจบลงครับ ดรแกรนต์กลับมาที่แหล่งขุดเจาะของตัวเอง เขาเจอเข้ากับ บิลลี่เบรนเนนลูกศิษย์และผู้ช่วยของเขา ทั้งสองเดินคุยกันเข้ามาครับ แล้วดรแกรนต์ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเหลืองบแค่สี่อาทิตย์เท่านั้น อีกสี่อาทิตย์งบจะหมดลง และทุกคนจะต้องขนของกลับออกไปจากแหล่งขุดเจาะนี้ ซึ่งบิลลี่บอกแกรนต์ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่สี่แต่เป็นสามต่างหาก หลังจากนั้นเขาก็เลยโชว์นะครับเครื่องพิมพ์สามมิติให้ดู โดยเขาพิมพ์อวัยวะส่วนหนึ่งที่อยู่ในกะโหลกของเวโลซีแรปเตอร์ออกมา ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ในการส่งเสียงได้ ระหว่างที่คุยกันอยู่ครับ ชายคนหนึ่งชื่อว่าพอล เคอร์บี้ได้เข้ามาหาดรแกรนต์แล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นมหาเศรษฐี แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะคุยกับดรแกรนต์ยังไงก็ตามเย็นนี้ดรแกรนต์ไปทานข้าวกับเขาได้ไหม เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเอง ซึ่งดรแกรนต์ก็ตอบปฏิเสธไปแต่บิลลี่บอกว่าได้เลยครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปพบกับคุณ ผลก็ปรากฏว่าพ่อมหาเศรษฐีคนนี้ครับ พาดรแกรนต์ไปเลี้ยงในผับในบาร์ที่เป็นผับบาร์พื้นบ้านทั่วๆไป เข้ามากับภรรยาของเขาที่ชื่อว่าอแมนดา สองคนเล่าให้แกลนฟังว่าพวกเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ชอบในการผจญภัย เขาไปมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำไนล์หรือว่าเกาะกาลาปากอส อแมนด้ายังบอกอีกว่าทั้งสองคนจ่ายเงินแล้วจองตั๋วเที่ยวบินเพื่อไปเที่ยวดวงจันทร์เที่ยวแรกที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้ไว้แล้วด้วยซ้ำซึ่งทั้งสองคนเล่าว่าเขาไปมาหมดแล้วทุกที่เหลือที่เดียวที่เขายังไม่เคยไปก็คือเกาะที่มีไดโนเสาร์อยู่ ซึ่งเขาอยากให้ดอกเตอร์แกรนท์เป็นคนนำทางให้เขาไป โดยไม่ต้องลงจากเครื่องบินก็ได้ พวกเขาจะแค่บินวนดูรอบๆเท่านั้นเองว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ให้ดอกเตอร์แกรนท์คอยเป็นไกด์ที่อธิบาย ซึ่งตรงนี้ครับดอกเตอร์แกรนท์ก็บอกว่าเขาไปไม่ได้หรอก งานเขายุ่งมากๆเลย เขาไม่ไปไม่เอา ตัวของพอลก็เลยควักสมุดเช็คออกมาแล้วก็ถามดอกเตอร์แกรนท์ว่า เอาอย่างนี้เขาต้องเขียนตัวเลขเป็นจำนวนเท่าไหร่ดอกเตอร์แกรนท์ถึงจะพาเขาไป ซึ่งเหมือนเดิมครับ เหมือนในภาคแรกเลยครับ เงินมาผ้าหลุดอีกแล้วครับดรแกรนท์สุดท้ายพวกเขาก็เลยขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันนะครับ ระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินดรแกรนท์ฝันร้าย ฝันว่าเจ้าเวโลซีแรปเตอร์มาอยู่บนเครื่องบินกับเขาด้วย แล้วก็สะดุ้งตื่นจากการปลุกของบิลลี่ ในตอนที่เครื่องบินบินร่อนไปอยู่บนเกาะในที่แห่งนั้นนะครับดรแกรนท์ก็พยายามที่จะอธิบายว่าตรงนั้นเป็นฝูงไดโนเสาร์ตัวนี้ ตรงนู้นเป็นบัคคิโอซอรัสอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าครอบครัวเคอร์บี้ไม่ได้สนใจเลยว่าดรแกรนท์จะพูดอะไรนะครับเขาก็ปรึกษากับนักบินนะครับ ซึ่งทั้งสามคนนี้เป็นนักบินแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เขาจ้างมา นั่นก็คือยูเดสกี้คูเปอร์และเนชสุดท้ายเขาก็คุยกันว่าต้องการที่จะบินวนรอบเกาะดูให้ทั่วรอบหนึ่งหลังจากนั้นค่อยเอาเครื่องบินร่อนลง ซึ่งพอได้ยินว่าเครื่องจะร่อนลงบนเกาะครับดรแกรนท์ของเราก็โวยวายใหญ่เลยใครห้ามก็ไม่ฟัง สุดท้ายถูกตีหัวสลบไป หลังจากนั้นเขาตื่นขึ้นมาโดยบิลลี่คอยปลุกเขา บิลลี่บอกว่าตื่นเถอะ ตอนนี้เครื่องมันลงแล้ว และพวกเขาไม่ได้มาทัวร์แต่น่าจะมาตามหาใครสักคนมากกว่า พอออกมาด้านนอกเขาก็พบทั้งยูเดสกี้ เนช และคูเปอร์กำลังถือปืนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในป่า ตัวของดรแกรนท์ก็มาคุยกับพอว่าใครตีหัวเขา เพราะว่าดรแกรนท์นี่โมโหมากๆ แล้วก็ถามว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาไปไหนกำลังจะทำอะไร ซึ่งพอก็บอกว่าอ๋อเขากำลังกำหนดขอบเขตปลอดภัยอยู่ แกรนท์บอกว่ามันไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งนั้นแหละบนเกาะไดโนเสาร์เนี่ยแกต้องเชื่อฉัน ขณะเดียวกันนะครับอแมนด้าก็ถือโทรโข่งตะโกนหาคนชื่อเอริกไปทั่วเลยดรแกรนท์ก็พยายามจะบอกให้เธอหยุดตะโกนเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่เราจะมาส่งเสียงดังในที่นี่ ไม่ทันไรครับ ไม่ทันขาดคำยูเดสกี้กับเนชก็วิ่งกลับเข้ามานะครับ แล้วก็บอกให้ทุกคนขึ้นเครื่องบินเราจะออกเครื่องเดี๋ยวนี้ พอถามหาคูเปอร์ว่าคูเปอร์อยู่ไหน ก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ พวกนั้นบอกว่าคูเปอร์เป็นมืออาชีพเขาดูแลตัวเองได้ แล้วทุกคนก็ขึ้นเครื่องบินรัดเข็มขัด พร้อมกับออกบินออกไปนะครับ ตอนที่เครื่องบินกำลังจะ take off คูเปอร์ก็วิ่งมาขวางหน้าเครื่องบินเอาไว้ เนชที่เป็นนักบินก็บ่นพึมพำว่าคูเปอร์หลบไปนายรู้ว่าฉันจะไม่หลบนายแน่ๆคูเปอร์หลบไปแต่คูเปอร์ที่มีเลือดท่วมตัวเลยก็พยายามเรียกให้เครื่องบินหยุดแต่เมื่อเครื่องบินไม่หยุดจนเครื่องบินใกล้เข้ามาจะถึงตัวเจ้าไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ตัวหนึ่งตัวนี้คือสปิโนซอร์ก็เข้ามางับตัวของคูเปอร์ไว้ทำให้เนชต้องหักหัวเครื่องบินให้เชิดขึ้นแต่ว่าเครื่องบินยังมีความเร็วในการ take off ไม่พอเมื่อหักหัวขึ้นไปสุดท้ายแล้วเครื่องบินก็ตกลงแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับตกไปลงไปในป่าแล้วก็ไปค้างอยู่บนยอดไม้ แต่ว่าความซวยของพวกเขายังไม่พ้นนะครับยังไม่ทันที่จะปีนลงมาเลยเจ้าสปิโนซอร์ก็ตามมาโจมตีต่อแล้วสุดท้ายเนชที่เป็นนักบินก็โดนกินเข้าไปแต่ว่าพวกเขาคนอื่นๆสามารถรอดมาได้นะครับฉะนั้นตอนนี้พวกเขาเหลือกันอยู่เพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะครับนั่นก็คือดร.แกรนท์บิลลี่พอลแล้วก็อแมนดาแล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยที่มาดูแลเรื่องความปลอดภัยนั่นก็คือยูเดสกี้นะครับซึ่งเนชกับคูเปอร์เพื่อนของเขาถูกสปิโนซอร์กินไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกเขาก็เริ่มคุยกันเพื่อที่จะหาทางไปต่อประเด็นข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือโทรศัพท์ดาวเทียมที่พอลมีเนี่ยมันอยู่กับเนชและถูกเจ้าสปิโนซอร์กินไปเรียบร้อยแล้วอย่างที่สองนะครับพอลและอแมนด้านั้นไม่ใช่มหาเศรษฐีพวกเขาเป็นคนธรรมดาเท่านั้นฉะนั้นแล้วเช็คที่เซ็นให้กับดร.แกรนท์เด้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินมาผ้าหลุดแต่งานนี้ผ้าหลุดและเงินก็ไม่มาเหตุผลที่พวกเขามาที่เกาะนี้ก็เพราะว่าพอลกับอแมนด้าหย่าขาดกันได้หนึ่งปีแล้วและอแมนด้ากับแฟนใหม่ของเธอมาเล่นพาราไกลเดอร์ร่มบินกันที่บริเวณนี้โดยแฟนใหม่ของเธอกับเอริกลูกชายของเธอเนี่ยหายไปนะครับจากการที่ร่มบินมันขาดแล้วก็หลุดเข้ามาที่อิสลาซอนนาไซบีแห่งนี้พวกเขาจึงต้องการที่จะมาตามหานะครับส่วนตัวดร.แกรนท์เองเนี่ยก็เปิดเผยทั้งสองคนครับบอกว่ามาจ้างเขาเนี่ยมันก็ผิดคนแล้วโว้ยเพราะว่าที่นี่มันคืออิสลาซอนนาไซบีดร.แกรนท์ไม่เคยมาที่นี่เขาเคยไปแต่ที่ Jurassic Park ซึ่งก็คืออิสลานูบลาไอ้เจ้าอแมนด้ากับพอลสองคนก็ทำหน้างงเลยอ้าวตกลงเกาะไดโนเสาร์มีสองเกาะเหรอคืออืมมึงจะมาช่วยลูกมึงอะนะมึงช่วยค้นข้อมูลกันหน่อยไหมมึงก็ไม่ค้นข้อมูลกันเลยนะครับตอนนี้คณะเดินทางกับเขาก็ประสบปัญหาแล้วล่ะว่าเครื่องบินก็พังไปแล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีฉะนั้นพวกเขายังจะต้องตามหาเอริกขณะเดียวกันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ด้วย นี่คือเรื่องราวที่ทำให้พวกเขามาอยู่ตรงนี้ซวยจริงๆนะครับดร.แกรนท์บอกว่าไม่มีอำนาจใดจากสวรรค์และผืนโลกจะพาเขามาที่นี่ได้แต่สุดท้ายก็มาได้ด้วยอำนาจเงินแถมไม่ได้เงินอีกต่างหากนะครับจนสุดท้ายนะครับเขาก็ไปพบกับร่มชูชีพนะครับที่ค้างอยู่บนต้นไม้แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะพบว่าแฟนใหม่ของอแมนด้านั้นเป็นกระดูกแห้งตายอยู่บนร่มชูชีพไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่บิลลี่ที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ผู้ช่วยของดร.แกรนท์เนี่ยเขาเห็นว่าร่มชูชีพเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ก็เลยเก็บตัวร่มชูชีพเอามาใช้นะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อจนไปถึงบริเวณที่มีไข่ของเจ้าเวโลซีแรปเตอร์อยู่บนพื้นนะครับดร.แกรนท์เห็นแล้วก็รู้สึกว่าที่ตรงนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลยฉะนั้นพวกเราควรจะออกจากบริเวณนี้ให้เร็วที่สุด จนสุดท้ายพวกเขาได้มาถึงศูนย์ที่เป็นศูนย์ฟักไข่ของไดโนเสาร์แล้วก็เจอซากของไข่ไดโนเสาร์มากมายเลยแต่ดูไปดูมาครับก็กลายเป็นว่าไดโนเสาร์บางตัวที่น่าจะเป็นตัวถูกแช่ถูกดองไว้ในแท้งแล้วมันกลับไม่ได้ถูกดองอยู่ในแท้งครับแต่มันยืนอยู่ข้างหลังแท้งต่างหากนั่นก็คือเวโลซีแรปเตอร์แล้วพวกเขาก็ถูกเวโลซีแรปเตอร์โจมตีครับจนต้องหนีกันหัวซุกหัวซุนอีกแล้วครับ หนีเวโลซีแรปเตอร์ออกมาก็เจอกับฝูงสัตว์ที่กำลังแตกตื่นนะครับฝูงไดโนเสาร์แตกตื่นก็วิ่งหนีกันไปกันมาอีกจนสุดท้ายแล้วขึ้นหนีไปบนต้นไม้ได้แต่ว่ายูเดสกี้หนีไม่รอดนะครับเขาถูกพวกแรปเตอร์ทำร้ายแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ที่ด้านล่างต้นไม้ตัวของพอล อแมนดาและบิลลี่ที่หนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ก็มองเห็นว่ายูเดสกี้น่าจะตายแล้วแต่ยูเดสกี้กลับยังไม่ตายครับยังไม่ถูกแรปเตอร์ฆ่าแล้วก็ขยับตัวได้อแมนดาพยายามที่จะลงไปช่วยบิลลี่บอกว่ามันน่าจะเป็นกับดักจังหวะนั้นเองครับเธอลื่นหล่นลงไปที่ต้นไม้แต่โชคดีครับว่ายังไปติดค้างอยู่ยังไม่หล่นไปถึงพื้นจังหวะนั้นพวกแรปเตอร์เข้ามาทันทีเลยครับแล้วก็พยายามที่จะกระโดดกัดอแมนดาสุดท้ายช่วยตัวอแมนดาขึ้นมาข้างบนได้ครับก็เลยทำให้รู้ว่ายูเดสกี้เนี่ยไม่รอดแล้วแหละเพราะว่าพวกแรปเตอร์เนี่ยจงใจใช้ยูเดสกี้เป็นเหยื่อล่อนั่นเป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นมาตลอดตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วว่าแรปเตอร์เป็นตัวไดโนเสาร์ที่ฉลาดมากๆส่วนดร.แกรนท์ครับเขาหลงกับคนอื่นๆไม่ได้ปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้ด้วยกันและสุดท้ายเขาก็ถูกพวกแรปเตอร์ล้อมนะครับเกือบจะถูกจัดการได้อีกแล้วนะครับเหมือนในภาคหนึ่งเลยก็มีคนปาระเบิดควันมาพอดีครับแล้วก็พาดร.แกรนท์หนีออกไปพอเข้าไปสู่ shelter นะครับที่หลบภัยที่เป็นที่ปลอดภัยแล้วก็พบว่าคนที่มาช่วยดร.แกรนท์ไว้ก็คือเอริกลูกชายของพอลกับอแมนดาโดยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเอริกมีชีวิตอยู่รอดได้นะครับด้วยเสบียงแล้วก็อาหารกระป๋องและหลบภัยนะครับอยู่ในที่หลบภัยร้างที่อยู่บนเกาะนั้น ทั้งสองฝ่ายนะครับก็เลยแยกออกจากกันตัวของพอลอแมนดากับบิลลี่นะครับก็อยู่ด้วยกันกลุ่มหนึ่งส่วนตอนนี้แกรนต์อยู่กับเอริกแล้วพอรุ่งเช้านะครับแกรนต์กับเอริกก็ออกเดินทางนะครับเพื่อจะไปตามหาไปหาทางที่จะพบพวกบิลลี่พอลแล้วก็อแมนดาอีกครั้งหนึ่งจนท้ายที่สุดนะครับพวกเขาก็มาเจอกันได้พอดีนะครับแต่ก็อีกนั่นแหละครับมาเจอกันได้ก็โดนไดโนเสาร์ไล่อีกแล้วครับ ก็ภาพเดิมๆนะครับไดโนเสาร์ไล่ไปไล่มาไล่มาไล่ไปครับหนีไปหนีมาหนีมาหนีไป แล้วด็อกเตอร์แกรนท์หลังจากที่หนีไดโนเสาร์ได้เขามีโอกาสคุยกับบิลลี่เขาก็ประหลาดใจอยู่นิดนึงว่าทำไมพวกเขาออกมาจากเขตของแรปเตอร์แล้วหนีออกมาขนาดนี้แล้วแรปเตอร์ยังมาตามล่าพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้งอีกมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งตรงนี้บิลลี่ก็เฉลยให้ฟังนะครับว่าตอนที่ไปเจอไข่ของแรปเตอร์เนี่ยบิลลี่เขาขโมยเอาไข่แรปเตอร์มาด้วย ด็อกเตอร์แกรนท์เนี่ยตอนแรกตั้งใจจะโยนไข่แรปเตอร์ทิ้งแล้วเพราะว่ามันอันตรายมากแต่สุดท้ายก็ตัดใจทำไม่ลงนะครับพวกเขาก็เลยเดินทางกันต่อไปเพื่อที่จะหาทางออกจากเกาะหาทางที่จะไปถึงชายหาดให้ได้นะครับพวกเขาเดินทางมากันเรื่อยๆนะครับจนมาถึงบริเวณที่เป็นหน้าผาและมีทางเดินที่เป็นลักษณะของกรงนะครับไปตามหน้าผาตอนนั้นหมอกลงหนักมากๆด็อกเตอร์แกรนท์ก็เดินนำทางไปก่อนนะครับแล้วก็ให้ตัวของอแมนดาตามมาแต่จังหวะที่ตัวของเอริกกำลังจะเดินตามพวกเขาไปเนี่ยเอริกก็พบกับเจ้าไดโนเสาร์เทโรเดกทิลซึ่งเป็นไดโนเสาร์บินได้ปากแหลมนะครับมันมาจับตัวของเอริกไปจังหวะนั้นเองครับบิลลี่ก็กระโดดลงไปที่หน้าผาแล้วก็กระตุกร่มขึ้นอืมคุณพระไอ้ที่เห็นตอนต้นเรื่องว่าเจอร่มชูชีพแล้วเก็บกลับมาได้เนี่ยเพิ่งรู้ด้วยนะว่าบิลลี่เขาพับร่มชูชีพเป็นด้วยเพราะร่มชูชีพเนี่ยถ้าพับไม่ดีมันไม่กางนะครับตายนะฮะ แต่ว่างานนี้ครับบิลลี่เท่มากครับกระโดดขึ้นมากระตุกร่มกางเรียบร้อยนะครับแล้วก็ร่อนร่มครับตามตัวของเอริกไปกลายเป็นว่าเจ้าเทโรแดกทิลเนี่ยมันเอาเอริกไปเพื่อจะเลี้ยงลูกของมันซึ่งตัวของบิลลี่ตามไปช่วยมาได้นะครับแต่ว่าตัวเขาเองก็พลาดท่านะครับหล่นลงไปในแม่น้ำแล้วก็ถูกเจ้าพวกเทโรแดกทิลเนี่ยโจมตีเลือดแดงเต็มแม่น้ำเลยนะครับแล้วตัวของบิลลี่ก็หายไป พวกเขาโศกเศร้าเสียใจกับการหายไปของบิลลี่นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วก็เลยเดินทางต่อจนสุดท้ายก็มาได้เรือที่กำลังใช้การได้เนี่ยอยู่ลำหนึ่งและก็ใช้เรือลำนี้ล่องแม่น้ำไปครับระหว่างที่พวกเขาล่องแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับในตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นครับ พวกเขาก็แปลกใจมากว่ามันมีโทรศัพท์อยู่ที่นี่ได้ยังไง สุดท้ายแล้วครับพวกเขาขึ้นฝั่ง แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์ครับซึ่งเป็นโทรศัพท์ดาวเทียมของพอลนั่นแหละอยู่ในกองอึของไดโนเสาร์ซึ่งเอ่อโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเหรอฮะฝังอยู่ในอึยังได้ยินเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ด้วยแปลว่าโทรศัพท์นี้มันดีจริงๆนะแถมเจ้าโทรศัพท์นี้ครับยังสามารถที่จะเอามาใช้การได้อีกด้วย โดยระหว่างที่กำลังใช้งานโทรศัพท์อยู่นะครับเอริกก็ร้องบอกทุกคนว่าให้ระวังให้ระวังให้ดีเพราะว่าตอนนี้ครับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งปรากฏอยู่ต่อหน้าพวกเขามันคือเจ้าซีราโทซอรัสแต่ว่าเจ้าทีราโทซอรัสตัวสีแดงเนี่ยก็มองหน้าพวกของดอกเตอร์แกรนท์เท่านั้นนะครับแล้วมันก็สะบัดหางจากไปทิ้งพวกเขายืนตกใจกันอยู่อย่างงงๆนะครับหลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางต่อเลียบแม่น้ำไปนะครับแต่ว่าตัวของเอริกนะครับสังเกตความผิดปกติในแม่น้ำแล้วก็เรียกดอกเตอร์แกรนท์ให้มาดูนะครับพอดอกเตอร์แกรนท์เห็นดอกเตอร์แกรนท์ก็บอกว่ามีอะไรบางอย่างทำให้พวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันตกใจตอนนี้ขอให้พอลติดเครื่องและเร่งเครื่องทันทีแล้วเขาก็พยายามใช้โทรศัพท์ที่จะโทรออกไปอีกทีหนึ่งคราวนี้ครับดอกเตอร์แกรนท์โทรไปที่บ้านของเอลลี่แล้วโทรติดเรียบร้อยด้วยไม่เหมือนครั้งแรกที่โทรไปติดเป็นบริการโรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ติดแล้วแต่ว่าเจ้ากัมครับลูกน้อยๆของเอลลี่รับสายพอดีครับแล้วก็พูดกันไม่รู้เรื่องครับดอกเตอร์แกรนท์พยายามบอกว่าไปบอกแม่ไปบอกเอลลี่ให้มารับสายเราโดนไดโนเสาร์แย่เด็กก็เด็กอะครับไม่สนใจงงไม่รู้เรื่องนะครับขณะเดียวกันนั่นเองครับตัวเจ้าสปิโนซอรัสนะครับก็ ล่องแม่น้ำมาแล้วก็มาเข้าโจมตีพวกดอกเตอร์แกรนท์นะครับพวกเขาก็หนีไดโนเสาร์หลบไดโนเสาร์กันอีกแล้วครับโชคดีครับที่ลูกของเอลลี่นะครับเธอเอาโทรศัพท์มาให้แม่พอดีแล้วก็บอกว่าแง่งางางา แม่ก็อะ อะไรใครเรื่องอะไรแล้วก็เลยโทรกลับไปนะครับเบอร์ที่โทรมานั้นเนี่ยก็โทรกลับไปติดที่เบอร์ดอกเตอร์แกรนท์นะครับดอกเตอร์แกรนท์รับสายได้พอดีก่อนที่เรือจะล่มก็บอกได้แค่นะครับคำว่าเอลลี่ไดโนเสาร์ไซส์บี แล้วเรือก็จมน้ำลงไปนะครับพวกเขาก็หนีไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับคงไม่ต้องเล่ารายละเอียดเอาเป็นว่ารอดมาได้นะครับเพราะว่าน้ำมันบนเรือเนี่ยมันรั่วดอกเตอร์แกรนท์ก็เลยใช้ปืนยิงพลุไฟทำให้เนี่ยไฟลุกขึ้นกลางแม่น้ำก็เลยสามารถที่จะหลบหนีจากเจ้าตัวสปีโนซอซอรัสไปได้นะครับ ก็รุ่งเช้าครับทุกคนก็อยู่รอดปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่อแต่เจ้ากัมเจ้าเวนครับแรปเตอร์ติดตามมาไม่เลิกนะครับคราวนี้เขาถูกแรปเตอร์ล้อมเอาไว้ดอกเตอร์แกรนท์ก็เลยบอกว่าขอให้เราคุกเข่าหมอบลงไปกับพื้นนะแล้วก็เอาไข่ของแรปเตอร์ออกมาวางเราก็หวังว่าเราแสดงท่าทีไม่เป็นภัยคุกคามแล้วให้ไข่มันไปเนี่ยเดี๋ยวพวกมันคงจะไว้ชีวิตเราน่า หลังจากนั้นนะครับดรแกรนต์ก็เอาอวัยวะที่อยู่ในกะโหลกของแรปเตอร์ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนที่บิลลี่เคยพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องนะครับและบิลลี่เคยแสดงให้เขาเห็นว่ามันเป่าออกมาแล้วมีเสียงด้วยอาจจะเป็นการสื่อสารกับแรปเตอร์ได้ดรแกรนต์ก็เลยเอาเจ้าอวัยวะเทียมตรงเนี้ยที่พิมพ์ด้วยเครื่องสามมิติเนี่ยออกมาเป่า ก็กลายเป็นว่าครับพวกแรปเตอร์พวกนี้ก็ค่อยๆคาบไข่ครับแล้วก็จากไปแม้ว่าจะมีขู่ของพวกดรแกรนต์เอาไว้บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาทำร้ายนะครับจนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็พยายามที่จะหนีกลับออกไปนะครับถึงที่ชายหาด แล้วก็เจอชายคนหนึ่งรออยู่ครับพร้อมกับกองทัพของคอสตาริกายกมาขึ้นฝั่งพอดีครับ กลายเป็นว่านะครับสามีของเอลลี่เป็นคนที่เส้นใหญ่พอสมควรครับพอเธอได้ยินโทรศัพท์ของดรแกรนต์เรื่องเกี่ยวกับว่าไดโนเสาร์ไซส์ B เขาก็รู้ว่าดรแกรนต์อยู่ที่นี่แน่ๆก็เลยให้ขอให้สามีช่วยจัดการสามีเส้นใหญ่ขนาดถึงประสานงานให้กองทัพคอสตาริกายกกองทัพมาช่วยเหลือพวกเขาได้นะครับเอาเป็นว่าทั้งคณะก็รอดนะครับจากเกาะไดโนเสาร์แห่งนี้แถมไม่พอนะครับพอขึ้นมาบนเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เจอบิลลี่ด้วยครับบิลลี่ที่ถูกไอ้เจ้าเทโรแดกทิลเอาปากแหลมไล่แทงและเลือดเต็มน้ำเนี่ยครับยังรอดมาได้นะครับแถมไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงด้วยเขาบอกดรแกรนต์อีกว่าเออเขาช่วยหมวกของดรแกรนต์มาด้วยนะอ่าเนี่ยหมวกของดรแกรนต์แล้วก็เอาหมวกนะครับที่มันเป็นทรงหมวกคาวบอยนะลักษณะเหมือนที่อินเดียนาโจนชอบใส่นี่แหละที่ดรแกรนต์เนี่ยแกชอบสวมสวมเอาไว้เนี่ยเอามาคืนให้ดรแกรนต์ด้วยสุดท้ายทุกคนก็รอดมาได้นะครับจากเกาะแห่งนั้นคอปเตอร์บินออกมาเรียบร้อยพร้อมกับเจ้าพวกเทโรแดกทิลที่บินโฉบเฉี่ยวไปบนท้องฟ้าเป็นอันว่าจบเรื่องราวของ Jurassic Park ภาค สาม แต่เพียงเท่านี้ครับ